กองบังคับการควบคุมกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้สรุปผลการปฏิบัติงานพร้อมเน้นเสริมทักษะอสจชต.ให้ปฏิบัติหน้าที่ครอบคลุมทุกมิติครับ นาย กองโทดำรงศักดิ์แก้วดวงผู้บังคับกองบังคับการควบคุมกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้ตรวจราชการกรมการปกครองเขต 7เป็นประธานประชุมสรุปผลการปฏิบัติงานของกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำเดือนธันวาคม 2567 ณ ห้องประชุมไทยต้องเป็นไทยกองบังคับการควบคุมกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ศูนย์ฝึกอบรมกองกำลังประจำถิ่นท่าสาบอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาโดยมีผู้แทนฝ่ายอำนวยการและหน่วยงานขึ้นตรงจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมรับทราบผลการปฏิบัติงานห้วงที่ผ่านมารวมทั้งติดตามสถานการณ์ด้านการข่าวและแนวโน้มสถานการณ์ในพื้นที่เพื่อสร้างสังคมให้เป็นระเบียบประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพื่อนำพาสันติสุขกลับคืนสู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ตลอดให้ยั่งยืนตลอดไปครับ